สวัสดีครับผมสายเดมิสิครับอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผม วันนี้กับพรุ่งนี้ผมไม่ได้ลงงานวินเทจให้นะผมพอดีว่าผมมีธุระออกต่างจังหวัดนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้อยู่กับจัมโบ้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลงตัวนี้ไว้ให้จริงๆอ่ะตัวนี้คนเข้ามาถามเยอะมากเมื่อวานผมเข้าใจลูกค้านะคือบางทีผมเข้าใจงานบางตัวราคามันสูงนะครับผม เดี๋ยวผมเอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมตัดเคสตัวนี้ออกเลย เคสตัวนี้ผมตัดออกดีกว่าเดี๋ยวผมขายเฉพาะตัวอย่างเดียวอ่า คลิปเสียงและรายละเอียดเรื่องริ้วรอยผมแจ้งไว้ให้ในคลิปหน้าเฟซแล้วเดี๋ยวลูกค้าลองเข้าไปดูหน้าเฟซผมก็เห็นเลยผมปักหมุดไว้ให้แล้วคลิปเสียงและรายละเอียด ส่วนตัวนี้จะเป็น J หนึ่งสามศูนย์ Japan นะครับผมเป็น Topsolid นะครับผมอ่า Back and Side จะเป็น Maple นะครับรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากนะอ่าผมเชื่อว่ากีตาร์เลือกเจ้าของ อ่ะผมเชื่อว่ากีตาร์เลือกเจ้าของนะครับผมถ้ามันยังไม่ได้เจอเจ้าของมันมันก็จะไม่ไป <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม โอเคตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้ามาเดิมๆของมันเลยนะครับผม ของ Morris นะครับผมตัวนี้เป็น Topsolid Jumbo ลุงหนวดนะครับผมรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็แถวบ้านเรามักจะไม่ค่อยมีนะครับผม ถ้ามันไม่เลือกใครจริงๆผมเก็บไว้แน่นอนตัวนี้สวยมากจริงๆผมก็ก้ำกึ่งอยู่ขายก็ขายทั้งเสียดายเหมือนกันเพราะว่ารุ่นนี้ ตั้งแต่ผมเล่น Morris มารุ่นนี้ผมยังไม่เคยได้มาเลย ผมว่า เอ็ม จี หนึ่งร้อย ที่หายากๆแล้วนะมาเจอรุ่นนี้หายากกว่า เอ็ม จี หนึ่งร้อย อีก เอ็ม จี หนึ่งร้อย ตัวนั้นผมก็ปิดไปประมาณน่าจะ สองหมื่นหกพัน เหมือนกันนะครับผม โอเค เมื่อวานก็หลายท่านเลยทักเข้ามาขอผ่อนบ้างขอมัดจำไว้บ้างคือผมผมไม่อยากไม่ให้มัดจำเลย บางทีหลังสิ้นเดือนนู่นกว่าจะได้คือไม่ไม่ไม่เอาดีกว่านะครับผมก็ไม่เป็นไรใครพร้อมก็ใครที่อยากครอบครองหรือรอให้มันเลือกเจ้าของของมันเองแล้วกันนะครับผมอ่าถ้ามันไม่เลือกก็แสดงว่ามันอยากอยู่กับผมแล้วกันตัวนี้ผมตัดเคสออกแล้วกันนะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับถ้าโอนเต็มฟรีค่าส่งไปเลยนะครับถ้าเก็บปลายทางลูกค้าบวกเพิ่มให้ผมสามร้อยพอแล้วก็มัดจำไว้พันหนึ่งส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางไปได้เลย ค่อนข้างหายากนะรุ่นนี้ตั้งแต่ผมขายมาผมยังไม่เคยได้รุ่นนี้เลยมาเลยตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยผมเพิ่งจะได้มาตัวแรกแล้วก็สวยด้วยนะครับผมอ่าเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเลือกเจ้าของของมันไปแล้วกันนะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยแต่ถ้าใครจะเอาเคสอันนี้เป็นเคสเบิกใหม่นะ เคสตัวนี้ใบละ สองพัน นะครับผมถ้าใครจะเอาเคสด้วยก็บวกเพิ่มอีก สองพัน พอ ถ้าใครไม่เอาเคสก็เอาเฉพาะตัวอย่างนี้เอาแค่เฉพาะตัวอย่างเดียว เอาหิ้วไปได้เลยนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพอนะครับผมตัวนี้ผมขึ้นเป็นสาย D'Addario ของแท้เบอร์สิบเอ็ดให้นะครับผมเสียงดีมากโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะ ออกต่างจังหวัดแล้ว เดี๋ยวก็เออจริงๆงานวินเทจเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะ เมื่อรืนนี้น่าจะได้ลงให้ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ถ้าถ้ากลับมาทันนะครับผม โอเคฝากจัมโบ้สวยๆลุงหนวดด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ